แล้วก็วิธีการกินอาหารนะ เวลาเรากินอาหารเนี่ยครับเราจะมี appetizer ส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟมาก็เราก็ต้องใช้ส้อมนะครับกับมีดหรือว่าก็ใช้ส้อมอะไรเงี้ยครับ เวลาเราใช้ไปเสร็จใช่ไหมแล้ว มันจะมาเป็นออเดอร์อยู่แล้วคือเวลาเขาจัดให้เนี่ยเขาจะจัดมาเป็น เราต้องกินจากข้างนอกใช้จากข้างนอกเข้าข้างในอยู่แล้ว นะครับแล้วเวลาเรากินเนี่ยเราจะใช้ส้อม สมมติเรากินสลัดเนี่ยเราจะใช้แต่ส้อมนะเราห้ามใช้มีดเราไม่ควรใช้มีด หรือเขาจะเสิร์ฟขนมปังสามารถใช้ขนมปังช่วยได้นะ อันนี้ผมก็แปลกๆเหมือนกันนี่ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าขนมปังเนี่ยสามารถใช้ขนมปังช่วย เหมือนตักอะไรได้เหมือนกันนะครับ ใช่คือเราก็ค่อยๆกินเนาะไม่ต้องไป <laughs> รีบๆกินอะไรอย่างเงี้ย เวลาสมมุติเรากินใช่ไหมแต่เรากินไม่เสร็จแต่เรายังใช้ส้อมนั้นอยู่อะ ส้อมที่ใช้แล้วห้ามเอากลับวางบนโต๊ะเด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะ ไอ้ตรงที่มันเปื้อนห้ามวางบนโต๊ะเด็ดขาด เราจะวางไว้ในจานวางไว้ใน3นาฬิกานะดูเวลา ไว้ตรงไว้ให้มันสมมติจานเป็นกลมๆแล้วมันเป็นแล้วเราก็ดูว่าประมาณเลข3อะเราต้องไว้ประมาณตรงประมาณเลข3นะครับแปลว่าเรายังกินไม่เสร็จ ถ้าเรากินเสร็จแล้วเนี่ยให้วางไว้ตรงขอบจาน นะครับให้วางไว้ตรงขอบใดขอบหนึ่งได้เลย นะ มันก็จะ แปลว่าเรากินเสร็จแล้วนะ